วันก่อนออกลาวไป สามตัวตรงๆเลย นะ ออกลาวไปตัวนี้ด้วย หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหกมาออกลาวอีกวันหนึ่ง อีกวันก็มาออกลาว แปดเจ็ดเจ็ดสามตัวตรงๆเลยแต่เมื่อคืนเนี่ย คืนวันที่สิบห้า คืนวันที่สิบห้าเมื่อคืนนี้วันนี้หวยออก ฝัน ฝันว่าซื้อตัวนี้แหละห้าสี่ เจ็ดห้าสี่แปดห้าสี่ นี่แหละต้องซื้อตัวนี้แหละล่ะ ห้าสี่ห้าเจ็ดนี่แหละ กับหกห้า ไม่ไม่ไม่ต้องซื้อที่ไหนไกลละซื้อใกล้ๆเนี่ย ตามนี้แหละเห็นไหมเนี่ย ฝันว่า ซื้ออ่าหกห้าสี่มั้งในความฝันนะ แล้วก็ฝันว่าไปซื้อหกห้าสี่ นี่หกห้าก็อยู่นี่ ห้าสี่ก็อยู่นี่ ห้าเจ็ดก็อยู่นี่ นี่แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็อยู่นี่ จอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้มา เป็นเดือนละจอดทิ้งไว้เพราะเอามอไซค์ เอามอไซค์ไปใช้ มันมาออกรถใหญ่แต่มอไซค์ก็ออกอยู่นะ นี่มอไซค์ก็ออกอยู่ตามเลย มันจะตามมอไซค์อยู่เจ็ดสอง สองหนึ่งหนึ่งสองแปดหนึ่งหนึ่งก็ออกลาวเหมือนกัน ไปหมดเลยทั้งไทยทั้งลาว ตอนนี้ก็มีห้าเจ็ดแปดสี่ หกแปด มอไซค์ จอดรถไว้ในวัด มาตามตัวนี้ละ แต่เมื่อคืนฝันตัวนี้ <coughs> สงสัยต้องเล่นตัวนี้แล้วล่ะ นะ หรือจะมารถเล็กเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้หน่อย สิทธิ์วัดหูช้างหน่อย จานออส แล้วว่าจะมา แต่ชอบตัวนี้นะนะ นะ เจ็ดแปดสี่ กับหกแปดศูนย์เนี่ย ชอบตัวนี้ กับเจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ นะ เออ คงต้องมาตัวนี้หรอวะ แต่ฝันตัวเนี้ย เมื่อคืนนี้ ฝันตัวเนี้ย ฝันว่าหกห้าสี่นะสี่ห้าหกฝันสี่ห้าหก สี่ห้าหกหกห้าสี่นี่แหละ แล้วก็ฝันนะ แต่เราจะเอาเจ็ดดีกว่า นะ แปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดนี่ก็ ไปเพื่อนบ้านแล้ว พอไปเพื่อนบ้านแล้วก็ ต้องมาตัวนี้แน่นอน หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่ไปไปแล้วลาว ก็เหลือห้าหก ห้าสี่ห้าเจ็ด เหลือแค่ห้าสี่ ห้าหกห้าเจ็ดสามตัว หนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งนี่ก็ไป ลาว หนึ่งห้าหนึ่งหกก็ไปลาว แปดเจ็ดเจ็ดก็ไปลาว ไทยจะมาอะไรล่ะทีนี้ ก็มาเจ็ดห้าสี่แต่ข้างหลังมันห้าสามนะ ข้างหน้ามันจะเป็นเจ็ดห้าสี่ข้างหลังมันจะเป็น ทะเบียนข้างหลังมันจะเป็นเจ็ดห้าสาม กันห้าสามมันจะแหละ นะจ๊ะเฮงๆรวยๆทุกคน